สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ วัดภูเขาทองนะคะ แต่ว่าเราเดินผ่านมาตรง คลองรอบกรุงค่ะ แล้วเราก็จะเห็นตรงป้อมมหาการนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปตรงป้อมมหาการ เดี๋ยวมีอะไรอีกเพื่อนๆตามมานะคะไป เพื่อนๆคะ ตรงนี้คือสะพานผ่านฟ้าลีลาศ โหเคยเห็นของจริงใกล้ๆก็วันนี้แหละค่ะ ปกติเราจะขับรถผ่านกันเนาะ เพราะที่เราเห็นตรงนี้ก็คือคลองมหานาคนะคะ คลองมหานาค และที่ใกล้กันก็คือ ป้อมมหาการ ตรงนู้นคือวัดราชนัดดาโลหะปราสาท ทางนู้นไกลๆก็คืออนุสาวรีย์ค่ะ ประชาธิปไตย โอ้ป้อมนี้เขาเป็น ที่เราเห็นตรงบนสะพานผ่านฟ้าลีลาศเราดูไกลๆนั่นตรงคลอง อันนี้คลองมหานาคเนาะโน่นไงภูเขาทอง ตรงนู้นคือพิพิธภัณฑ์ พระปกเกล้านะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูเขาทองเนาะ แต่วันนี้อากาศร้อนมาก เรามาตอนเที่ยงนะเนี่ย อากาศร้อนมากเลย เนี่ย เรามาดูป้ายตรงนี้เขา บอกว่าเราไปเที่ยวตรงไหนบ้าง โอ้เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ด้วยนะเนี่ย พิพิธภัณฑ์ บามียันเนี่ย
วิหารองค์หลวงพ่อดำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ไว้ให้ผู้ที่ไม่สามารถขึ้นไปบูชาองค์บรมบรรพตได้บนภูเขานะคะ จะได้บูชาพระพุทธรูปองค์นี้แทนค่ะ ด้านข้างองค์วิหารหลวงพ่อดำนะคะ เขาก็จะมีทำบุญใบโพธิ์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางด้านหน้าของวัดสระเกศนะคะเพื่อนๆ เผื่อที่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเที่ยววัดสระเกศหรือไม่เคยมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าหน้าตาทางเข้าเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเคยมาบ่อยๆแล้วเนี่ยก็เดินเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ บริเวณด้านหน้าก่อนทางขึ้น ภูเขาทองนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาแวะกันที่ พิพิธภัณฑ์บาบิยันจำลองก่อนค่ะ แล้วก็ไปชมคัมภีร์พุทธโบราณอายุกว่า 2,500 ปีภายในนี้นะคะ ด้านในจะมีพระพุทธรูปแห่งหุบเขาบาบิยันจำลององค์ใหญ่ แล้วก็มีพระพุทธรูปแห่งบาบิยันองค์อื่นๆอีก ด้านในจะมีชิ้นส่วนคัมภีร์โบราณทางพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอายุกว่า 2,500 ปี ที่ทางประเทศนอร์เวย์ได้มอบให้วัดสระเกศ แล้วก็เป็นชิ้นที่แกะสลักจากเปลือกไม้ ทางวัดเนี่ยได้นำมาประดิษฐานไว้ที่พิพิธภัณฑ์บาบิยันจำลองแห่งนี้เป็นการถาวร คัมภีร์โบราณดังกล่าวนะคะ ได้ถูกลักลอบนำออกมาจากอัฟกานิสถาน ในช่วงที่กลุ่มตาลีบันเนี่ยได้เข้าทำลายพระพุทธรูปแห่งหุบเขาบาบิยัน เมื่อคศ 2001 โดยการที่ฝังระเบิดไดนาไมต์นะคะ เจาะรูเข้าไปในองค์พระพุทธรูปแล้วก็หุบเขาเนี่ยระเบิด ไม่มีชิ้นดีเลยค่ะ และพระพุทธรูปแห่งหุบเขาบาบิยันเนี่ยได้เคยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกด้วย ปัจจุบันนะทางยูเนสโกได้เข้าบูรณะแล้ว องค์พระเล็กๆที่หลงเหลือยังพอสามารถที่จะนำชิ้นส่วน ที่ บุบสลายเนี่ยมาประติดประต่อกันได้ แต่ว่าน่าเสียดายมากๆเลยที่องค์ใหญ่ ไม่มีชิ้นส่วนใดๆให้นำมาประกอบเลยค่ะ เพราะว่า แหลกสลายเป็นผุยผงไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือภาพขยายที่ทางวัดได้ขยายออกมาเป็นอักขระ ที่ให้เราเห็นชัดๆว่าเขาเขียนแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แล้วก็มีคำอธิบายอยู่ด้านข้างๆด้วยนะคะ พระพุทธรูปปางเทศนาหยกแดงอยู่ด้านหลังทางออกของถ้ำบาบิยันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปทางขึ้นนะภูเขาทองตรงนู้น ตามมาแล้ว ตรงนี้นี่คนไทยเข้าฟรีนะ หูตา เดินขึ้นเลย โอ้
แต่ว่าบาง จังหวัดบางท้องถิ่นเขาว่าฉันก็ไม่น้อย
พันแบบ ทอดฟังน้ำให้แบบเย็นๆเนาะ
ก็ให้ใช้คำที่สุภาพในท้องถิ่น คำสุภาพในท้องถิ่นนั้นใช้คำแทนตัวว่าอะไรที่สุภาพก็ใช้คำนั้นแหละ ซึ่งไม่สามารถที่จะประมวลมากล่าวได้หมด ก็ให้นึกง่ายๆว่าคำแทน ตัวว่าฉันนั้น ที่สุภาพ ใน
The Golden
ท้องถิ่นนั้นใช้คำว่าอย่างไร
Mount
ก็ให้ใช้คำอย่างนั้น เพียงพอแล้วเท่านั้นคือเขาว่าเป็นการพูด
บรมบรรพตภูเขาทอง ระหว่างทางนะ เราจะได้ยินแบบ
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในขอบเขตจำกัด
พระท่านเทศน์แบบตลอดทางเลยอ่ะ
แต่ว่าอย่าไปใช้คำที่ไม่สุภาพ
มีปลาคาร์ฟด้วยดูดิ
เช่น
สวยไหม
ในภาคกลาง เช่นพูดว่า ใครก็ตามเถอะก็พูดว่าเรา
ตรงนี้แบบมีละอองน้ำมาตลอดเวลานี่มันก็ทำให้พื้นเปียกเหมือนฝนตกเลยเนาะแต่มันก็แบบทำให้เราชื้นๆเย็นๆค่ะ
หรือใช้คำอื่นๆอีกซึ่งไม่สุภาพก็เราต้องเลิกละเสีย แล้วก็มาใช้คำว่าฉันพูดกับน้องก็ฉันได้พูดกับพี่ก็ฉันได้ พูดกับพ่อแม่ก็ฉันได้อย่างที่กล่าวแล้ว ทีนี้คำแทนตัว ของ ทางบาบิยาน ก็จะเรียกสั้นๆว่าโยม
มี รูปปั้นด้วยเป็นรูปหล่อนะเป็นสำริด
หรืออย่างมากอย่างสามัญที่สุดก็คือโยมแม่
เป็นเต่า
โยมพ่อ
เหมือนเขาทำเหมือนแบบเขามอเลยเนาะเหมือน
ไม่ต้องว่าโยมมารดาโยมบิดานะ โยมแม่โยมพ่อ
โอ้ยนก
เพิ่มคำว่าโยมให้คำหนึ่ง
บินใกล้มาก เขาทำเหมือนเป็นเขามอใช่ไหม
จะเรียกว่าคุณแม่ก็เรียกว่าโยมแม่จะเรียกว่าคุณพ่อก็เรียกพ่อ
เนี่ยลักษณะเป็นเขามอแล้ว
จะเรียกว่าพ่อเฉยๆก็มีคำว่าโยมพ่อให้คำหนึ่ง
มีสัตว์อะไรเต็ม
โยมพ่อโยมแม่ หรือเรียกว่าโยม เพียงคำเดียวก็ใช้ได้ และคำนี้ ผู้ที่เป็นพี่เราก็ใช้แทนได้ ผู้ที่เป็นน้องเราก็ใช้แทนได้เหมือนกัน
แต่เราเดินขึ้นมาจากข้างล่าง
แต่ว่าบางทีเราพูดกับน้องเราไม่ต้องเอ่ย
เขาจะเป็นแบบ เป็นเหมือนนักษัตรปีเกิดหรือเปล่า
ถึงตัวเขา
ตรงนี้เป็นไก่ตรงนั้นเป็นหมาตรงนั้นเป็นหมู
พูดคำแปลแทนตัวของเขาก็ได้ อย่างภาษาที่เราพูดกันโดยทั่วไป
นี่ไง
หากว่าเรารู้สึกว่า
หมาน้อย
ไม่สะดวกแก่ใจก็อย่าไปใช้คำที่ไม่สุภาพ เป็นคำมึงคำตัวอะไรทำนองนั้น ก็เลิกละเสียไม่ใช้
ข้างบนนี้นะเขาจะมีร้านกาแฟด้วยเดี๋ยวเราแวะครึ่งทางก่อนนะ
ก็มาใช้คำ ที่สุภาพเรียบร้อยถ้าหากว่าใช้ไม่ได้ก็อย่าไปใช้แทนตัวเขาเราแทนตัวเราคนเดียว
หิวกาแฟ
บางคนก็เรียกว่าโยมน้องเหมือนในภาคกลางในกรุงเทพบางทีก็เรียกโยมน้อง
กินกาแฟก่อนนะ
บางทีก็เรียกโยมพี่ ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ เราปล่อยวางไว้ก่อนเฉยๆก็ได้เราไม่ต้องเอ่ยชื่อของเขา
ร้านกาแฟนี่อยู่ด้านหน้าทางขึ้นของภูเขาทองนะคะ
หรืออาจจะเรียกชื่อเขาอย่างที่เราเรียก
เราสามารถพักครึ่งทางได้ค่ะ
ว่า กราบเรียนท่านหรือท่านหลวงกราบบังคมทูล
เราเดินขึ้นมาบนภูเขาทองแต่ว่ามันอากาศช่วงนี้เรามาตอนเที่ยงครึ่งนะคะ
ก็ใช้คำว่า เพราะฉะนั้น คำตอบ
เป็นวันธรรมดาเนาะแต่ว่า
ระหว่างฉันกับโยม
คนก็ยังเยอะอยู่
เมื่อโยมถามหรือโยมพูดอะไรมาแล้วจะต้องตอบต่อไป
ร้อนมากเลย แบบหิวคาเฟอีนอ่ะก็ต้องมาแวะก่อน
แม้จะไม่เป็นคำถามจากโยมแต่ว่าจะต้องพูดให้โยมเข้าใจว่าเป็นอะไรกัน
ร้านกาแฟนี้จะอยู่ครึ่งทางขึ้นภูเขาทองนะคะ กาแฟแล้วก็ดูมีน้ำเขาทำเป็นสัญลักษณ์ของวัดด้วย
เป็นการตอบแล้วหรือไม่นั้นก็ใช้คำว่าโยมแทนคำเดียวได้ พูดกับ ว่าขอเจริญพรอย่างแล้ว
ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนภูเขาทองกันนะคะ
คำว่าขมา และ
รู้สึกว่าตอนนี้แดดมันร้อน ทั้งร่มทั้งแว่นทั้งหมวก
ที่
ไปลุยกันเลยค่ะ
ในท้องถิ่นที่ต่างๆนอกจากส่วนกลางได้กำหนดขึ้นอย่างนั้น ถ้าจะตั้งปัญหาถามว่าผิดไหม ก็จะต้องตอบว่าไม่ผิด แล้วกำหนดลงพิธี
แดดแรง
ว่า
เดินขึ้นมาตรงนี้ก่อนขึ้นไปบนข้างบน
พอโยมถามว่า ศีลอุโบสถ
ยอดนะ เขาก็จะมีระฆัง
ในวันพระ 8 ค่ำ 15 ค่ำ 14 ค่ำทำกันยังไงว่าอย่างไร
ตีขึ้นมา
ก็ว่าอาตมาบวชเป็นพระไม่ได้เป็นอุบาสกอุบาสิกาเรื่องนั้นไม่ได้สนใจ เพราะว่าถือศีล227ไม่ใช่ถือศีล8
ไม่ต้องถอดรองเท้า
การ
ขึ้นลงคนละทางครับ
อาราธนานั้น ถือว่า
Do not take off your shoe.
จะต้องแสดงความเคารพ
นี่เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ
Do not take off your shoe.
เพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ
ในพิธีต่างๆผู้ที่ทำหน้าที่เป็นบุคลากร
เข้าข้างใน ไม่ต้องถอดรองเท้า
หรือแม้แต่จะอาราธนาพร้อมกันตามท้องถิ่นต่างๆจึงโยม
ขึ้นลงคนละทางครับ
ผ่านประตูมาจะพบพระพุทธรูปประธานคือพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดินามว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ แล้วนี่คือบรรยากาศภายใน อาคารของ ภูเขาทองนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบน เมื่อเราเห็นป้ายที่บอกว่าทางขึ้นสวรรค์ก็คือบันไดเวียนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนสุด ของยอด ภูเขาทองนะคะ และทางขึ้นลงเนี่ยก็จะอยู่กันคนละด้านด้วย ชั้นบนสุดเป็นลานโล่ง แดดแรงมากๆเลยนะคะ อากาศดีแล้วก็สวยมาก มีองค์พระเจดีย์สีทอง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รอบองค์พระเจดีย์ทั้ง4มุมจะมีท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ประจำ4ทิศนะคะ แล้วก็จุดสำคัญที่สุดบนนี้อีกจุดหนึ่งก็คือสะดือเมือง เพราะว่าบนยอดภูเขาทองเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นสะดือของประเทศ คือเป็นศูนย์กลางของประเทศ วางพิกัดโดยกรมแผนที่ทหาร และมีการตอกหมุดของประเทศไว้ด้วย แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ปัจจุบันเป็นความเชื่อที่เป็นมงคล หมุดดังกล่าวได้กลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการซื้อการขายหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราสามารถที่จะชมวิวได้ถึง 360 องศาได้อีกด้วยนะคะ
เขาบอกว่าให้เอาโฉนดที่ดินใส่แต่เราเอาตังใส่แทนเนาะ เฮงเฮงเฮงซะ ใส่ยังไงอะ เราใส่ไม่ได้ เขาใส่เฉพาะไอ้นั่น หมุดโฉนดที่ดินนะ สา
เจ็บมากอ่ะแข็งโป๊ก
กระเด็นข้างนอก แรงไปนิดนึง ลองอีกเหรียญสิ <laughs> ไปใกล้ๆวางได้แล้วเห็นไหม หมุดโฉนดที่ดินหมุดหลักฐานกรมแผนที่ทหารสะดือประเทศ ตรงนี้เป็นสะดือประเทศแต่ว่าตรงวัดสุทัศน์เนาะเป็นสะดือเมือง เดี๋ยวเราจะได้เวลาเดินลงกันแล้วนะคะเพื่อนๆทางลงกับทางขึ้นนี่คนละทางนะ
คนก็เข้าใจผิดกัน และผลสุดท้ายก็ลงไปที่อบายมุข บอกว่าให้หวยพอเขาถูกเข้า ก็ได้รับผลประโยชน์ที่หมดสิ้นใจ เพื่อจะได้ผลจาก ทุกข์ แล้ว เป็นการศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่เป็น
ทางลงภูเขาทองด้านหลังนะคะ เราจะไปดูแล้งวัดสระเกศ ที่เรามาดูนั่นก็คือทางวัดเนี่ยเขาได้จำลองภาพบรรยากาศเมื่อครั้งที่เกิดโรคระบาดเพื่อที่ว่าจะให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวในอดีตกันนะคะ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่2เกิดโรคหาระบาดก็คือโรคอหิวาตกโรค คนตายในกรุงเทพเนี่ยประมาณ 30,000 คนเลยนะ ศพอยู่ตามวัดกองเป็นภูเขาเลากาเพราะฝังและเผาไม่ทัน บ้างก็แอบเอาศพมาทิ้งแม่น้ำในตอนกลางคืนนะศพก็จึงลอยเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย ชาวบ้านทนไม่ไหวก็พากันหลบหนีออกจากพระนคร พระสงฆ์ก็ทิ้งวัด งานต่างๆที่เคยดำเนินงานอยู่ก็หยุดหมด ถ้าใครไม่ไปไหนก็จะดูแลญาติที่ป่วย ในเวลานั้นเองที่วัดสระเกศเป็นศูนย์รวมของแร้งนับพันตัวเกาะอยู่ตามที่ต่างๆ ทั้งเนินดินบนต้นไม้ขอบกำแพง ไม่เว้นแม้แต่หลังคากุฏิก็คือทุกพื้นที่เนี่ยเต็มไปด้วยแร้ง เมื่อมีศพมาทิ้งก็จะลุมถึงกินซากศพ บางครั้งก็จะแย่งกันจิกตีกันเพื่อแย่งชิงนะคะ เป็นที่น่าสยดสยองกล่าวขวัญไปทั่ว นอกจากแร้งแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกาอีกนะคะ โดยมีชาวเมืองที่มีชีวิตอยู่ในรูปเนี่ยในภาพตรงนี้มายืนดู เป็นที่กล่าวขวัญมากเลยเรื่องแร้งวัดสระเกศ เป็นตำนานที่กล่าวขวัญสยดสยองมากจนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนแร้งในปัจจุบันหาได้ยากแล้วนะคะ กลายเป็นสัตว์เกือบที่จะสูญพันธุ์แล้ว ปัจจุบันนะถูกจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นสัตว์สงวนเลยแหละ
เราไปดูแร้งวัดสระเกศเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ไหว้หลวงพ่อโตกัน
หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะ ปิดทอง สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ ลงจากภูเขาทองมาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับศาลาสุวรรณบรรพต เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโชคดี หรือพระพุทธมงคลสุวรรณบรรพตค่ะ ปางมารวิชัย
เดินจนเหนื่อยก็นั่งกินน้ำกันก่อนดีกว่า วันนี้หมดน้ำไปหลายขวดแล้วนะเนี่ย เขาบอกว่าเดินร้อนๆนี่ต้องให้จิบน้ำ ต้องจิบน้ำบ่อยๆเพราะเสียเหงื่อเยอะ วัดนี้นะ ดูทั้งวันก็ดูไม่หมดหรอก เราต้องขึ้นไปบนภูเขาทอง แล้วก็เดินดูรอบๆภูเขาทอง มีรายละเอียดจุดเล็กจุดน้อยให้ดูเยอะๆเยอะแยะเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่พระอุโบสถกันนะคะ
พระวิหารพระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลญาณบพิตร เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติศิลปะสุโขทัยตอนต้น หล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์โดยไม่มีการเชื่อมต่อ เป็นพระพุทธรูปยืนนะคะ อายุกว่า 700 ปี รัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากวัดวิหารทอง ซึ่งเป็นวัดประจำพระราชวังจันทร์ที่จังหวัดพิษณุโลก มาประดิษฐานที่พระวิหารแห่งนี้จวบจนปัจจุบัน
ได้มา20ก็ยังไม่พอได้มา100ก็ไม่พอได้มาพันก็ไม่พอได้มาเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่พอ ไม่พอ ก็ยังไม่ว่าอะไร แต่ว่าแถมยังไม่รู้จักคิดถึง บุญคุณคุณงาม โลกแคบ คนไปมาหาสู่กัน ทั้งคนต่างประเทศทั้งคนในประเทศ ไปมาหาสู่กันไม่ได้สิ้นสุด
ส่วนห้องด้านหลัง
ทั่วโลกก็เที่ยวกันเหลือเกิน
ของพระวิหารพระอัฏฐารสนะคะ จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดุสิต
ทำให้บางคนคิดนึกไปว่าที่
ซึ่งเดิมทีหลวงพ่อดุสิตเนี่ยท่านเคยเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถของวัดดุสิตมาก่อน ต่อมารัชกาลที่ 5 ท่านทรงได้สร้างวังและก็สวนดุสิตขึ้น จำเป็นต้องขยายพื้นที่ จึงได้อัญเชิญท่านมาประดิษฐานไว้ที่ตรงนี้นะคะ จบจนปัจจุบันนี้ค่ะ
เป็นภูเขาโลกาอะไร เพราะว่าหมายถึง ไม่ใช่
วันนี้พอเราเดินมาถึงบริเวณพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆ เราได้ชื่นชมภายนอกแล้วก็บริเวณรอบๆพระอุโบสถสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าภายในเนี่ยเขากำลังทำการบูรณะจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็มีโครงสร้างเหล็กอะไรเต็มไปหมดเลย เราก็เลยไม่สามารถที่จะไปเข้าไปกราบพระได้ภายในนะคะ แล้วก็ขอกราบพระอยู่ภายนอกแล้วกัน ก็ขอชื่นชมกับบรรยากาศสวยๆงามๆของพระอุโบสถแล้วก็โดยรอบดีกว่านะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aomy วาไรตี้ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าทางช่อง Aomy วาไรตี้ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย